สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี เอฟ ซี แฟนครับ มิตรหมอแคนแฟนหมอลำสู้ผู้สู้คนเนาะพี่น้องเนาะมาพอกับพญาคำผานละกะ
ค่ะ น้อยร้อยเอ็ดพี่น้อง
คือเก่าเหมือนเดิมพี่น้อง
เป็นจังไดพ่อใหญ่มือนี้มาพอกันช่วงบรรยากาศยังมือแรกเนาะพี่น้องเนาะหลายคนได้เข้าไปฟังแล้วพ่อใหญ่สำหรับซิงเกิลใหม่ของพระเอกณัฐสุรศักดิ์พระเอกประจำทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง
หืม หืม อืม
ซึ่งเพลงนี้ถือได้ว่าเป็นซิงเกิลที่น้องณัฐสุรศักดิ์เพิ่นตั้งใจแฮงพ่อใหญ่พ่อใหญ่
อืม
ธรรมดาแต่ว่าพิเศษปล่อยทางช่อง YouTube Wonderland เพราะว่าสำหรับณัฐสุรศักดิ์นี่เพิ่นเป็นศิลปินของค่ายข้าวสารแลนด์เนาะพ่อใหญ่เนาะ
อืม
ซึ่งปล่อยออกมาพี่น้องเอ้ยเป็นไปตามคาดปล่อยตั้งแต่เที่ยงเป็นไปตามคาด
ปล่อยตั้งแต่เที่ยงแล้วพี่น้อง อืม
ถือได้ว่าเป็นอีกเพลงหนึ่งที่หลายๆคนเขาไปฟังแล้ว มีน้ำหูน้ำตาคือเก่าพ่อใหญ่
อืม
เป็นหยังอุงอิงเล่น เอ็ม วี เพลงใดคนคือจังมักไห้นำ
อืมเล่นได้สมบทสมบาท
แม่นบ่
เออว่ากันว่าบ่ธรรมดาพี่น้อง ยอดวิวตอนนี้ผ่านไปสี่ชั่วโมง
ค่ะ
ยอดวิวหกหมื่นกว่าถือว่าบ่ธรรมดา
บ่ธรรมดา
อ่า
ค่ะ แล้วเฮาให้เครดิตเพิ่นจักน้อยเนาะพี่น้องสำหรับธรรมดาแต่ว่าพิเศษศิลปินก็คือนี่ล่ะณัฐสุรศักดิ์คำร้องทำนอง ตะมิสเตอร์แคนละกะเรียบเรียงยศดนัยผู้ทอง
อืม
สุดยอดอีหลีร่วมด้วยช่วยกันห่วมแห้งห่วมใจกันเนาะพ่อใหญ่เนาะจังใดผลงานที่มีคุณภาพจังสี่ออกมา
อืม แต่กับบ่ไหว
แล้ว บ่ว่าหยัง
บ่ไหวมีดราม่าอีกจนได้พี่น้อง
ดราม่าอีหยังอีก
คนส่วนใหญ่ก็สิเข้าไปคอมเมนต์กับประมาณว่าโอ้สุดยอดสุดยอดเพลงนี้ม่วนอีหลี
ค่ะ ค่ะ
เอ่อหลายๆคนก็ชื่นชมบ่ว่าสิเป็นท่อนใดม่วนเบิดทุกท่อน
ค่ะ
บ่ว่าสิเป็นท่อนแรกท่อนฮุก
ค่ะ
อ่าฟังเพิ่นๆฟังแล้วติดหู
ค่ะ
ตั้งแต่ต้นจนจบเลยแล้ว เอ็ม วี ว่ากันว่าเล่นดีสุดๆบ่ว่าสิเป็นอุ๋งอิงและกะณัฐสุรศักดิ์สองคนนี่ว่ากันว่าเข้าถึงบทถึงบาท
ค่ะ ค่ะ
ด้วยความสนิทชิดเชื้อเนาะ
ค่ะ
เออเฮ็ดให้ เอ็ม วี ปล่อยออกมาแล้วกะเป็นตะเบิงพี่น้องแล้วสำหรับดราม่าว่าจังไดตีมีคนเข้ามาคอมเมนต์แซะอีกจนได้พี่น้อง
ค่ะ ค่ะ
แซะประมาณใดแซะประมาณว่าณัฐสุรศักดิ์เกาะกระแสอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงหรือเปล่า
อืม
อืมเอากระแสอุ๋งอิงมา
บ่ ค่ะ
อ่ายอดวิวจังหลายปานนี้แต่ว่าอยากบอกพี่น้องไว้ก่อน
อืม จั่งใดพ่อใหญ่
คือเหตุผลที่เลือกเอาอุ๋งอิง
ค่ะ
มาเป็นนางเอกมิวสิกเรื่องนี้เนาะหนึ่งก็สิไปหาผู้อื่นเฮ็ดหยัง
ค่ะ ค่ะ
ของดีๆอยู่ใกล้มือนี่แหมใกล้โตนี่แหมอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงกระแสดีสิว่าเกาะกระแสบ่พี่น้องสังเกตเบิ่ง
แม่น ค่ะ
โฆษณาเป็นหยังเพิ่นจังต้องไปจ้างดาราดังๆ
ค่ะ
ไปจ้างศิลปินดังๆมาเป็นพรีเซนเตอร์
ค่ะ
ให้เพิ่นทั้งที่ค่าโตว่ากันว่าถ้าจ้างเพิ่นยังผ่านจังสิเอา
อืม
ค่าโตเจ็ดแปดร้อยข่อยก็ไป
ค่ะ
อ่าตั้งแต่โฆษณาสินค้าห้าร้อยข่อยก็รับเนาะ
อืม
แล้วเป็นหยังจังต้องไปจ้างซุปเปอร์สตาร์ราคาว่ากันว่า
ค่ะ
เป็นล้าน
ค่ะ
กับพ่อนี่ล่ะพี่น้องเอาความมีชื่อเสียงเอาความที่ว่าเป็นกระแส
กระแสผู้ใดมา ค่ะ
แมน
ค่ะ
เออ
คือคำว่ากระแสน่ะมันบ่ผิดดอกแต่ว่าใส่คำว่าเกาะกระแสจั่งซี้บางเทื่อมันก็บ่น่ารักสำหรับศิลปินท่านอื่นเนาะพ่อใหญ่เนาะ
อืม แมนโอ้เว้าได้ดีหมอนี่
หือ
เออเว้าได้ดีหน่อยมื้อนี้
เอ้า เจ้าหัวเจ้าหูบ่ข้อยเห็นเพิ่นญ้องข้อยหลายคนอยู่เดะพ่อใหญ่เพิ่นว่าข้อยเว้าดี
บ่ คำว่ากระแสกับบ่ผิดนี่แหมแต่ว่าใส่คำว่าเกาะบ่ถูกต้องนี่
อืม อืม
ถูกอีหลีพี่น้องใส่คำใส่ให้มันถูก
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าใส่ผิดดิความหมายมันเปลี่ยน
แม่น
อืมคือยังพยาผานเกาะเมียกินจังซี่แหม
แล้วมัน ค่ะ อืม
ทั้งที่แท้ที่สิใส่ว่า เอออ่ะ
ซอยกันทำมาหากิน
ซอยกันทำมาหากิน
อืม แต่ว่าในความเป็นจริงพ่อใหญ่คำผานนี่อาจสิเกาะเมียกินอยู่
อืม
แต่มันก็บ่สมควรสิเอามาใส่เนาะพ่อใหญ่เนาะ มันฟังแล้วมันก็รู้สึกบ่ค่อยดีเด้แม่นบ่
กูฟังมึงเว้าเนี่ยบ่ใครดีปานใด
<laughs> บ่ เอาบ่นั่นล่ะพี่น้องก็คือว่าการใส่คำเว้าในการคอมเมนต์การพิมพ์การเขียนอิหยังกับเอ่อก็ตามเนาะพ่อใหญ่เนาะ
โอ้ย อืม
บางเทื่อเฮาก็นึกถึงจิตใจของผู้ที่เฮาคอมเมนต์ถึงเพิ่นนำ
อืม
นั่นล่ะ ซึ่งสำหรับซิงเกิลนี้ของพระเอกอ่าณสุรศักดิ์ก็ถือได้ว่าเพิ่นตั้งใจเต็มที่พ่อใหญ่
อืม
สำหรับณสุรศักดิ์เล่นดี รวมถึงผู้ใดล่ะบ่าวพี่โทนบ่พี่โทนล่ะก็อีก
อืม
ผู้ใดอีกผู้หนึ่งคือร่วมแสดง เอ็ม วี นำกันก็เล่นดีทุกคนน่ะพี่น้องอินเนอร์มาเต็มสำหรับศิลปินสำหรับผู้แสดงทุกคน
อืม อืม
ค่ะ
แล้วว่ากันว่าหลายๆคนเข้ามาคอมเมนต์เนาะ
ค่ะ
เพลงนี้ถือว่าสมบูรณ์แบบพี่น้องบ่ว่าสิเป็นภาษา
ค่ะ
อ่า ที่ใส่ในเพลงบ่ว่าสิเป็นน้ำเสียงของศิลปินบ่ว่าสิเป็นอ่ามิวสิกที่ถ่ายทอดออกมา
ค่ะ
อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเล่นได้ดีเกินคาดพี่น้อง
แม่น
เล่นได้ดีสุดๆพอใหญ่คำผันเว้าเลยว่าต่อไปนี่เด้อศิลปินท่านใดที่สิเฮ็ดซิงเกิลออกมา
ค่ะ ค่ะ
อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเตรียมตัวเลยลูก
เป็นจั่งใด
งานฉุกอย่างแน่นอน
งานชุกอย่างแน่นอน
เพราะว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไปถ่าย เอ็ม วี ให้กับเพลงใดก็สร้างกระแสดี
ค่ะ
ยอดวิวหลายเกือบสิทุกซิงเกิลเลยว่ากันว่าจังซั่น
ค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้เนาะพ่อใหญ่เนาะเฮาก็สิเห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักระหว่างอ้ายกับน้อง
อืม
พี่ณสุรศักดิ์กับน้องอุ๋งอิ๋งนี่ล่ะที่เพิ่นได้มีการทักแชทเข้าไปหาน้องไปขอบคุณน้องสำหรับพี่ณสุรศักดิ์เพิ่นก็เว้าอยู่เด้พ่อใหญ่ว่าเออถ้าบ่ได้น้องอุ๋งอิ๋งมาซอยเล่น
อืม อืม
เอ็ม วี กระแสเพิ่นอาจสิบ่ได้มาขนาดนี้จังซี่แหมแต่ว่านี่ล่ะคือจังว่าร่วมด้วยช่วยกันพี่ซอยน้องน้องซอยพี่
อืม อืม
มันเป็นภาพมิตรภาพดีๆในวงการหมอลำพี่น้อง
อืม หัวหน้ากระดัน
นั่นล่ะ ค่ะ
อันลูกหลานดังน้องนุ่งในวง
ค่ะ ค่ะ
บอสโจได้ออกมา อ่าโพสต์เนาะพี่น้องว่า ปล่อยแล้ว
ค่ะ
ไปฟังกันได้เลย
อ
มวนมวนืมวนว่าซั่น
ม ค่ะ
เออ แล้วก็มีศิลปินอีกหลายคนเนาะพี่น้องเนาะที่ว่ากันว่าเข้ามาคอมเมนต์เกี่ยวกับเพลงธรรมดาแต่ว่าพิเศษบ่ว่าสิเป็นศิลปินดังของค่ายแกรมมี่โกลด์
ค่ะ ค่ะ
อ่ายกตัวอย่างคือจังไอ้ตีเชนรงค์
ตรีชัยณรงค์
น้องตีเชนรงค์นี่
ค่ะ
บ่ธรรมดาพี่น้อง
ค่ะ
เป็นซูเปอร์สตาร์อ่าที่ว่า
อืม
ดัง
เจ้าพ่อมาลัย
แมน
เจ้าพ่อมาลัยเงินล้านสำหรับตรีชัยนรงค์เนาะพี่น้องเนาะ
มีเอฟซีแฟนคลับ เปพวงมาลัยปีกหงพี่น้อง
ค่ะ
ว่ากันว่านี่คือผู้สร้างปรากฏการณ์อีกผู้หนึ่ง
แม่นค่ะ
แล้วน้องมาจาก อ่าพื้นฐานที่ว่าจากดินสู่ดาวอีหลี
ตรีชัยนรงค์แม่นบ่พ่อใหญ่อืม
แมน เส้นทางคล้ายๆกับอุ้งอิงเลย อุ้งอิงกะจากดินสู่ดาวพี่น้องตอนนี้
ค่ะ ค่ะ
ต่อไปสิใส่คำว่าดาวธรรมดาบ่ได้
จังไดพ่อใหญ่
ดาวจรัสฟ้า
ดาวจรัสฟ้า
พุ่นน่ะ
คุณนะ
โอ้ยคำบอกคำจานะ
โอ้ ยคารมคมค่ายเนาะ
เออ
นั่นล่ะพี่น้องสำหรับซิงเกิลธรรมดาแต่ว่าพิเศษก็ถือได้ว่าพระเอกณัฐสุรศักดิ์นี่เพิ่นก็ถ่ายทอดอ่าเสียงร้องออกมาได้เต็มที่อีหลีพ่อใหญ่สุดยอดอีหลีสมกับเป็นพระเอกประจำทีมงานสาวน้อย แต่ว่าเบิ่งจากคอมเมนต์แล้วพ่อใหญ่
หืม
มันก็มีคอมเมนต์ส่วนน้อยนั่นล่ะที่ว่าอ่าเกาะกระแสอันนั้นอันนี้จังซี่แหมแต่ว่าส่วนมากแล้วก็เป็นไปในทิศทางที่ว่าให้กำลังใจกันหลายๆ
อืม อืม
คนก็ชื่นชมสำหรับเพลงนี้
อืม อืม
ทั้งผู้เล่น เอ็ม วี ทั้งผู้ร้องนั่นล่ะ
อืม
แม่นบ่ล่ะทุกอย่างมาประกอบกันลงโตกันเหมาะเจาะเหมาะสม มันจังได้ผลงานที่ดีที่มีคุณภาพออกมาพี่น้อง
แม่ แล้ว
ค่ะ
เพลงนี้ว่ากันว่าคือแม่นคิดไปเอง
จังใด
ข่อยว่าแม่นแต่งให้อุ๋งอิ๋งว่า
ธรรมดาแต่ว่าพิเศษอีหยัง
คนธรรมดาพี่น้องแต่ว่าพิเศษ
ค่ะ อืม
เบิ่งน้องคือจังธรรมดาธรรมดา แต่ว่ามัน
ค่ะ
special
อืม
อีหลี
อืม
สำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรแพง เด็กน้อยธรรมดา
ค่ะ
แต่ว่าพิเศษอีหลี
ค่ะ
มักหลายมวลแห้ง
ค่ะ
แล้วยอดวิวว่ากันว่าดันดันกันต่อไปพี่น้อง เป็นกำลังใจให้
ค่ะ
ณัฐสุรศักดิ์
ศิลปินสัวสิได้มีซิงเกิลของเจ้าของพ่อใหญ่บ่แม่นเรื่องธรรมดาพี่น้อง
โอ้ เออ
ค่ะ
เฮ็ดซิงเกิลมายากแล้ว
ค่ะ
ให้คนมาฟังยากกว่าเก่าอีก อีหลี
ค่ะ
อืมคือขายของนี่ล่ะ อย่าขายอย่าขายตั้งแต่กี้
ค่ะ
ขายแล้วคันบ่มีคนซื้อเมื่อยคักเด้พี่น้องนั่นล่ะ
เคยได้ยินผู้ที่เพิ่นอยู่ในวงการหมอร้องหมอลำหรือว่าวงการเพลงเนาะพ่อใหญ่เนาะเพิ่นว่าตอนนี้ยอดวิวสองล้านจังซี่เทียบได้กับยี่สิบล้านของสมัยตั้งแต่กี้พ่อใหญ่มันขนาดนั้นมันยากขนาดนั้นเพราะว่าอีหยังเพราะว่าตอนนี้การแข่งขันมันสูง
อืม อืม ศิลปินหลาย
ศิลปินหลายเพลงออกมาใหม่หลายซิงเกิลออกมาใหม่หลาย
อืม
ศิลปินกับพุดขึ้นคือดอกเห็ดนี่แหมพ่อใหญ่
อืม
นั่นล่ะ
อืม เอาว่ากันไป
ก็ถือว่าสุดยอดแล้วสำหรับสี่ชั่วโมง
อืม
หกหมื่นหนึ่งพันเนาะพี่น้องเนาะกะเชียร์ซอยกันดันซอยกันคือเก่าล่ะสำหรับธรรมดาแต่ว่าพิเศษ
อืม เป็นกำลังใจให้น้องณัฐสุรศักดิ์พี่น้องอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ว่ากันว่าจังสันเอาสำหรับมื้อนี้ก็สิจากลาลาจากพี่น้องไปด้วยภาพบรรยากาศเขาเหลืองไอ้ห้อยของพญาผานพี่น้อง <laughs> หลังจากที่ว่าฝนนี่ขาดช่วงไปแล้ว
ค่ะ
เออ หน้าแรงบ่ไปหยังพี่น้องว่าตั้งแต่ เอฟ ซี แฟนคลับย่าแรงน้ำใจ ฝากไว้น้ำจักช่องเนี่ยพ่อได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปเนาะพี่น้องเนาะบ่เคยฝากบันไดเด้แต่ว่าช่วงนี้รู้สึกว่ายอดวิวข่อยตกลงตกลงโอเคนะ
โอเค
โอเคแมน
โอเคโอเคติอืม
แมนช่วงนี้ยอดวิวโอเคมากเลย
ค่ะ
ตกลงตกลงเอาเจ้าสันพี่น้องตกบ่เป็นหยังขอให้ได้มาบอกมาจากกับพี่กับน้องฮักคือเก่า
ค่ะ ค่ะ
สำหรับ เอฟ ซี แฟนพันธุ์แท้ก็หลากหลายคนเนาะพี่น้องเนาะที่ทักเข้ามาให้กำลังใจจากล่าล่าจากพี่น้องไป
ค่ะ
แต่เพียงสำนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ